ครับผมสวัสดีครับ พบกับช่องอาร์ม สเลอปี้ครับผม
เอาผมก็เดี๋ยวคลิปมานะ
นุก ป๊าด โทรศัพท์ตัว เดี๋ยวได้ไปเดินกันไปเดินกันไปเดินชมกัน มื้อนี้นุกเกอร์พามาบ้านพ่อครับผมที่กระทุ่มแบน
ว่าดิคนละหม่องแล้ว
อ๋อ <laughs> คนละมองแล้ววันนี้ ตลาดเขาเอิ้นตลาดยังเนี่ยตลาด
ตลาด
ทะเลไทย ครับผมเป็นตลาดทะเลไทยฟังแล้วซื้อแล้วก็
อะไรได้
รู้เลยว่าของนี่สิสดแล้วก็หลายส่ำใดครับผม
ขึ้นเป็น
เดี๋ยวสิพาเดินชมครับผมตลาดทะเลไทย เขาเอิ้นหมองหยังนกหมองนี่ สมุทรสาครบ่
เออ
สมุทรสาครครับผม เป็นตลาดทะเลไทย ซื้อเต็มเต็มเขาเอิ้นซื้อหยังเนาะไอ้ไหม
แต่นี่ละ
ทะเลตลาด
ตลาด ทะเลไทยเนี่ย
ซ้ำนี่บ่ ปลากุ้งเขาเจ้าใส่ออกซิเจนให้พร้อมครับสดสด ปูม้า
ยังเฮ็ดคลิปวะคนยังสิเบิ่ง
หื
<laughs> ต้องการอิหยังครับผม
ต้องการไอ้หยังที่แปลกๆหรือใหญ่ๆหรือแบบยังไงเพื่อน
ให้อามลงคลิปก่อนบ่ ครับ
คลิปทะเลนี่บ่
เออลงกันลงกันนี่เลยให้เขาเจ้าคอมเมนต์นะ
โอเค เอ้ยนี่
เอาอยู่บ่
พี่ฟ้าชอบเนี่ยพี่ฟ้าเรียกดิ พี่ฟ้าเลยเนี่ย <laughs> ฟ้าโทรพัฒน์ <laughs> ปูเนื้อครับผมเป็นปูเนื้อเป็นปูที่
ตัวละค
เนื้อหลายแล้วก็ราคาสูงครับผม เห็นพี่ฟ้าอยากกินอ่ะกินไหมไม่เอาเนาะ นี่ซ้ำก็ยังปูหน้าบ้านเฮาอยู่บ่
โอ้ยเพียงตา
<laughs> ตาลิตัวไหนที่ ซื้อไปปล่อยเด้อจะว่าซื้อไปปล่อย เนี่ยตัวเล็กๆก็ได้
แซ่บกว่า แบบนี้มีเนื้อกว่าแบบนั้นมีเนื้อแต่มีแต่กล้าง
นี่ตะกาม
เดี๋ยวเอาปูมา
เขาเอิ้นเขาเรียกว่ากามปูเป็นบ่
นี่ปูไข่อ่ะ
เดี๋ยวปูมาเพื่อสิว่า
เลี้ยงตัวแม่ ปูไข่ได้เนี่ย
โอ้มีแต่ปู มีแต่ปูแม่มันสิปูแม่สิแซ่บแม่นบ่
ตัวนี้อันนี้ตัวผู้ ตัวผู้แซ่บกว่าตัวแม่
เดี๋ยวไปเดินก่อนเดี๋ยวเขาค่อยมาเอา
แรงมาก ผมย่างเบิ่ง
ปลาหมึกก็อย่าบ่มีแบบ เป็นสดๆในถังเลยบ่นก
บางทีเขาเห็นหลัง
ไม่เงินมีลำ
แม่สามพันยี่สิบ
นี่โอ้ตัวนี้ครับผมอีกครับนี่
โอ้เขาว่าเหมาเลยแปดร้อยว่าซั่น
ปูมังกร
เนี่ย
โลจักบาทวะ
ไหน
อันนี้โลเท่าไหร่
หมดนี่เขาเอาเอ่อตัวละแปดร้อย
ตัวละแปดร้อยเหรอครับ
หมดนี่เอาไปพันหนึ่งห้า
เอาคนเมื่อกี้มาแปดร้อย
ไม่โลละโลละ
อืม
อ๋ออ่ะ หมดนี่ให้เขาแปดร้อยละเขาบอก ไม่เขานึกว่าโลละหมดนี้แปดร้อย
<laughs> โลละแปดร้อย
ไกลแล้ว
เออเอาไปหมดนี้ก็ได้ไปพันหนึ่ง
เอาเดพี่ใหม่เอาเปล่า
ว่าว่าเอา
ไม่
เอาบ้างเหรอ
ที่หลังไม่บอกแปดร้อย
ไม่ไม่ไม่เอาไปก่อนเขาจัดไปเลยดิโลนึงอ่ะโลเครื่อง
ห้าตัวเนี่ยพันหนึ่ง ไม่ก็เขาบอกว่าแปดร้อยพันนึกว่าเอาไปพันหนึ่ง
พี่ฟ้าอะไร
ปลาหมึก
ย่าง
ไม่เขาจะเอาแปดร้อยหมดเนี่ยได้ไหม
ผัดกะเพราก็อร่อยย่างก็อร่อย
เอาไม่รู้ว่า
แม่ค้าก็ติดเซลฟี่
ไม่ใช่ถือ
ก็เราก็บอกเขาแล้วพันหนึ่ง
เมียพี่ฟ้า
เอาพริก
โอ้ย เอาเอาเยอะจัง
นะ ก็เอาไว้ให้พ่อนุกเกอร์
เอาน้องมาไปแปดร้อยก็แปดร้อยแล้ว
เอาปลาหมึกพี่ฟ้าปลาหมึก
มา เอาไปแปดร้อยก็แปดร้อยมา
พี่ฟ้าปลาหมึกสองโลกว่าสองโลกว่า
เอาให้ก็ไปเอา
เอาไปให้พ่อด้วย
เดี๋ยวจะไปร้านอะไรแล้วมา
สุดแล้ววะทางนี่ กลับไปแล้ว
โอ้พี่ฝ่าย
เขาเรียกว่าอะไรแมงกะพรุนแมงดา
ห้าเก้าสี่ห้าเก้าสี่
ได้แล้ว
เอายัง
สองโลสองใช่ไหมห้าเก้าสี่
นกคิดคอนเทนต์ไหมนก นะครับ
อะไร
ขอบคุณครับ
อิหยัง
ป๊อดหนวดปลาหมึก <laughs> ฟังโล
เขาจะเอาอย่างไรทำ
ฮะ
เขาเอาผมมาไม่เห็น
เฮ็ดหยัง นี่ดิให้พี่ฟ้าเนี่ยตำปูม้าช่วยกิน เนาะ
อืม
แม่นเอาตำปูม้าเอาตัวแม่อันนี้ที่ฟ้าเรียกเนี่ย พี่ใหม่มีอะไรในใจไหมพี่ใหม่
ฮะ
เอาอีหยัง
อยากคิดด้วยอยากกินหอยอันนั้นไหม
หอยนางรม
ไอ้หอยง่ายๆอ่ะที่นี่ที่เห็นเขาถ่ายคลิปไหม
หอยนางรมตัวใหญ่บ่
อ่า
เอ้ยโทษ หอยนางรมตัวใหญ่มีมีมี
ไปดูไปดู
เดี๋ยวไปดูไปดูไปดู
โอ้ยมันสุดน้อยอยากได้อันอันตัวใหญ่อ่ะ
อามอามไอ้หากุ้งนิดหน่อยไปไว้ย่างให้กินกันนะ
ก็ไม่ได้ถูกนี่
พวกกุ้งพวกหยังนะ
ก็ราคาประมาณ <laughs>
ว่างาม
ก็ใหญ่กับเลน
ว่างามเสียเอาว่าเป็นตัว เอาเป็นตัวน้ำบอ
ไม่ เอานี้ก่อนเพราะเรา
เอาก็ไปแบ่งไปให้
เดี๋ยวเดินดูเยอะๆก่อน แล้วก็กลับมาซื้อทีเดียวไหม
เอากุ้งไว้กินมัน ย่าง
นี่ร้านอาหารครับผมร้านอาหารแบบนั่งกินครับผมแบบอาหารทะเล เอาซื้อจากตลาดนี่ครับไปให้ร้านอาหารเฮ็ดให้ก็ได้ครับผมเขาอยากเมนูหยัง <laughs> ปลา
ของจริงหรือของปลอม
ตัวนั้นเท่าไหร่
อันนั้นอันนั้นเดี๋ยวนะถ้าถ้าเจ็ดสีโลละสองพันแปดห้าโลสองพันสอง
โลละสองพันแปด
เก้าร้อยห้าสิบ
ก็ไม่ใช่ว่าแพงครับแต่ว่าเมื่อไหร่กินตัวซ้ำนี่แหละนี่ โลกว่า เขาบอกว่าแพง โลละสองพันกว่า แต่ผมซื้อไปวันนั้นโลกว่า ปูไข่ ปูปลาทู ป่นกินได้ มันป่นนี่กินได้เบิร์ดหมู่บ้านเนี่ย แมงดาครับผมแมงดาแมงดาตัวละสามร้อย ราคาสูงครับผม อันนี้ก็เป็นหอยขม เออหอยหวานหอยหวาน เฮ้ยกุ้งตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่นะพี่
ไม่ไม่
ได้ไหม
ตัวเท่าไหร่ครับ ตัวละเก้าสิบ
ครับ พ่อนะเมาขนาด
ลองจับ
เราต้องเดินดูให้มันคุ้มก่อน
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดินเดินกันย่างๆเขาเสือ
อ่า
อือหือ ปลาเก๋าไฟ พี่ฟ้าเดี๋ยวตำปูไม้กิน นี่บอกร้านที่เขาเดินเข้ามาทีแรกอ่ะ
บ่แม่นคนอยู่
ป๊าดกุ้งนี่ไหม แซ่บไหมเนี่ยกุ้งนี่
เอาไปย่างไหม
อ๋อ
หากุ้งเอาไปย่าง
ป๊าดดีไหม อ๋อปลาหมึกสด
หาปูแม่ตัวใหญ่วะ
ๆใช่ พี่ฟ้าปูแบบไหนอร่อยพี่ฟ้าต้องเป็นปูตัวแม่ใช่ไหม บอ นี่ไงกั้ง
เอาสั่งก็ถือ
กินเป็นไหม <laughs> นี่ครับได้ปูม้าได้ปูม้ากิโลเนี่ย
สองโลกว่า
ปูม้าสองโลกว่าแล้วก็หอยแครงหนึ่งโล จะมีตัวเล็กครับผมป้าดหอยแครงไงดี ขอจับไปนะครับ ขอจับหอยนะ <laughs> เดี๋ยวก่อนครับผม ไงดี พี่นะ อุ้ยไปตัว ได้ไหม นุกเกอร์ไปไหนไปกุ้งฮะ ได้แล้วบ่
ได้แล้วโลนึง
ได้แล้วโลนึง
เดี๋ยวอีกโลนึงไปหาเดือนนึง
เฟสเอาแล้วบ่
เดี๋ยวผ่านน้ำนอนอยู่ นี่นี่กุ้งแบบเนี่ยนี่เขาออก เรียบร้อย
อ๋อเป็นไข่บ่
เอาไปย่าง
เอาแบบที่มีไข่ใช่ไหม
อย่างในหนึ่งในจ้ะ
อ๋อ
เอามาได้ไหมสามร้อยไหม
โอเคครับผมนุกเกอร์ก็ได้กุ้งแล้ว
เปรี้ยวอะไรคะไหม
ฟาด
ตัวใหญ่ค่ะเปรี้ยวไหม ตัวใหญ่เลยจ้า
เอายังอีกไอ้
ขาย
ฮะ
เอายังอีก
อ่าสิบห้าไป อยากกินหอยกินด้วยกันไหม
อ๋อหอยแล้วเออกินกินไป
อ่ากูละโตถ้าเป็นผลฝากกันยังดี หอยหอยหอย
เอาหอย
หอยแต่นี่มองเดียวถามแล้ว
เอาตัวเล็กไปด้วยไหมพี่ตัวเล็กมันก็ไม่กี่บาทเอง
ตัว
มมมหอยครับผม
แปดสิบเก้าสิบก็ได้
เขาว่าตัวละเลย
ตัวละแปดสิบ
เก้าสิบ
เขาจะแกะกินได้เหรอพี่ พี่เอาก้อนหินมา <laughs> เอากี่ตัวพี่ฟ้ากินด้วยไหม
ก้อนก้อนหินก้อนละเก้าสิบ แปดสิบได้ไหมฮะ ไม่ได้เท่าไหร่ครับ
แปดสิบ แปดสิบห้าตัว
แปดห้าแปดห้า แปดห้า
ฮะ
แล้วแปดห้า
แปดห้าห้าตัว หนึ่งสองสามสี่ห้าหาคนพอดี
อ่า
ที่บ่กิน
กินเกาหากินเกาหาแล้วก็เลือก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 ตัวละ
เอาห้าตัวครับผม
ทายอะไรกัน
อันนี้หอย
ปูอีหยัง
หอยหอย
บ่ ปูม้ามึงเนี่ยพี่
ไปพอละเดี๋ยว
โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปสรุปกันเลย ปลาหมึกอีหยังก็ได้ครบแล้วพี่ฟ้าอะไรอีกไหม
เดี๋ยวจะหมด อายุต่อไปหมดแน่นอน
<laughs> โอเคครับผม ปลามังกรที่เขาออกข่าวมันบ่ ใช่ไหม ไอตัวใหญ่ๆที่ปลาแบบ เขาเรียกว่าปลาอะไรนะ ปลาสึนามิหรือเปล่าครับผมเดี๋ยวก็ซื้อผัก ซื้อแตงครับผมซื้อบักฮุ่งไปตำ นี่นี่มะระมะระขี้นกครับเปล่า เขาขายยังไงมะระขี้นกอ่ะ
ก็หยิบไปเลยเดี๋ยวเขาไปสั่ง
โอ้โหก็เป็นได้เฟ่นะ
เอาแค่นี้พอ
ในตะกร้าได้ยังครับเอาตะกร้าใส่ตะกร้าได้ครับ
เอาเอาแค่นี้
เอาใส่แล้วเขาไปสั่งให้เลย
พี่กินเป็นไหม นี่ผมกินเป็นคนเดียวเนี่ย
กินเป็นแต่หยอดมัน
อ่ะเย้ละละละ
อ่ะ
มีหอยดองไหม
พอดังพี่ของแห้งนี่ค่ะพี่ มีฝรั่งของตัวอะไรคะดอง
อ๋อหอยดองจะเป็นโซนฝั่งนู้นครับ
ใช่
เดี๋ยวนี้จ่ายตังค์เลยก็ได้นุกเอ๊ะเอาให้เขา
เอาที่
คำตอบ
เอาเจ็ดบ่
สลัดมีแบบแบบนี้เหรอครับมีอีกไหม
ไม่มีเลยค่ะเอาหมดไหมนี่ก็สวยเนาะ
เหรอ
ไม่ได้ตัดไหนเดียวสวยหมด
พี่ฟ้าเอาไหมหอยดองเดี๋ยวไปดูให้
ถ้าแต่ไม่ลงเรา
มีทุกร้านนี่ ได้หอยดองครับผม เอาเบ้ยังหอยดอง
ตำไส้แตง
ตำ อือหือ แต่ไปดูร้านนู้นเขาร้านนู้นเขามีไหมคะอยู่ นี่ร้านนี้นี่เนี่ยตรงนี้มีอยู่ นี่ไง
อันนี้ก็แค่ร้อยแปด
เอ้ยมีแบบดองแบบนี้ด้วยหอยแครงดองแบบนี้
ค่ะกินได้เลยไปชิมดูได้ค่ะ
เท่าไหร่ครับ
สามขวดร้อยค่ะ
สามขวดร้อย
เอาสามขวดไหมคะเนาะ กินหมดไปละ อร่อย ถ้ากินไม่หมดเข้าตู้เย็นเอาไว้ได้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเอาแบงค์เลย ขอบคุณค่ะ
มื้อนี้มาจ่ายตลาดครับผม
บ่หมดบ่เซา
<laughs> เท่าไหร่นก
สองร้อยสิบบาท
สองร้อยสิบบาทครับผม ไปเฮา พอแล้ว ไป เอาอะไรอีกไหม ไม่เอา
บ่พื้นก็อยากเหมาหมดตลาดแล้วบ่มีเงินจักเทื่อ
เดี๋ยวเราจะไปเมืองไปชมกันนะผมได้จักเมนู ปาดงบในมือนี้ จักบาททั้งหมดได้ไอ้เอา พักหรอบ่
ผักบ่บ่เอา
กระเทียมเจียวกระเทียมอ๋อ
ผักอยู่แถวนั้นน่ะบ่อึด
อ๋อโอเคโอเค
เอาเจียวกระเทียมมาถุงหนึงอันนี้ก็น้ำจิ้ม
ทั้งหมดจักบาทน่ะ
ก็แบบว่า
หอยเนี่ยห้าตัว
อ่าหกร้อยห้าสิบบาท
หกร้อยห้าสิบโอเคครับผม
แป้งน้ำหอย
<laughs> โอเคครับเราไปสรุปกันเลยว่าเขาได้ยังไงมื้อนี้
กินเลย
โอเคครับนี่มีหอยแครงครับผมมีหอยแครงตัวใหญ่แล้วก็ตัวน้อย อย่างละโลครับผมแล้วก็ผักผักหลายครับผมครบ
โอ้ยนกเกย
แล้วก็มีปูม้าปลาตัวโตๆครับผมนี่ถ้าติดตามด้วย
เดี๋ยวถ่ายไปเมืองอยู่บ้าน
ช่องน้องไก่แล้วก็ไอ้ไม้แล้วก็นุกเกอร์เพราะว่าคลิปนี้ที่ลงไปเลยครับตอนนี้
ทุกคน ที่มีคลิปละเล็กคลิปละน้อยต้องเมืองทุกคนครับ
แล้วก็ปลาหมึกอีกสองโลครับผมแล้วก็กุ้งแล้วก็ แล้วก็กุ้งครับผมนุกเกอร์ได้กุ้งสองถุงบ่
แม่น
นุกเกอร์ได้กุ้งสองถุงครับผม
กุ้ง ไร้เสือกุ้ง
แล้วก็ไอ้ไม้ได้หอยนางรมตัวใหญ่ครับผม ตัวละเก้าสิบบาทบ่ตัวละเก้าสิบบาทครับผมโอเคครับผม คลิปนี้อย่างก็ขอปิดไว้ซ้ำนี้ครับผมฝากกดไลค์กด แชร์ครับผม subscribe คำใดที่พูดผิดไปประการใดก็ขอโทษขออภัยณที่นี้ครับผมครับสวัสดีครับนุกเกอร์ Channel
ครับ